สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าผ้าท่านผู้ชมครับมารับชมครับผม ขับต่องวดนะครับเนาะขับปูจอมปลวกครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟังน้ำกันครับว่าปูจะเน้นต่องวดจะเด่นต่อไหนนะครับเนาะครับเอาบ่าวเฒ่าบอหลายครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับไปรับชมรับฟังน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการครับปู
เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อน
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อน ได้เมื่อกี้นี่แห้งบ่ บ่บอกเลยโอ้พี่เกือบ
<laughs> ครับ ครับปู
ค่ะ
กิ้งเลย
โอ้ ครับ
เกือบกิ้งวะ
มีงวดเขางวดรุดละค่ะปู่
ปู
นั่นนะ
ค่ะ
พอบอกด้วยกัน
ครับ
อันมันกันศูนย์มากกันนักด้วยนะเนาะมันบ่มา
เนาะปูเนาะ
แม่นค่ะปู่
ให้เนาะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนะ
ครับ เป็นหนึ่งมาเนาะปูเนาะ
หนึ่ง
โอ้ครับ โค้งสุดท้ายปูกะ
เป็นแต้มหนึ่ง
นะถ้าปูว่าศูนย์ศูนย์กับหนึ่งนี่ เนาะปูพันเป็นหนึ่งมา
เป็นเป็นหนึ่ง อ๋อ
ค่ะ
ครับปู
ค่ะเป็นศูนย์มาเนี่ยเป็นของเฮาเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
<laughs> ครับ
ศูนย์มากก็ธรรมดาแล้วเนาะห้าโมงยันจากใดเนาะ
ครับปู
ค่ะปู่
กะหลายงวดอะปูเขามาหลายงวดก็เพิ่งจะงวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะเพิ่งหลุด
เพิ่งรุด อ่า
ค่ะ
ครับปู อืม
แต่มาเข้าใจมาในในในเมื่อกี้นี่เป็นยังไงทางไหนนะทางคนนะ
ครับ
เขาจะอะไรเด่นคือกันคือกันบ่ เขายังเขาจะบอกของกันครับของกันก็เขาบ่
งวดนี้บ่ปู ก็มีเข่าอยู่ปูครับหนึ่งเจ็ด ครับหนึ่งเจ็ด
ส่วนมากสิเขาหนึ่งเจ็ดแล้วค่ะ
มันอยู่ตัวเก่าเนาะ
อ่าจะหนึ่งเจ็ดปู ครับ
ไม่ว่าหนึ่งมามาว่าหันก็ได้นะนะหนึ่งมันบ่มีเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ร้อยมาจากไหนหนึ่งก็ได้
<laughs> ครับ
ยังตัวเก่าอยู่เด้
ยังมักตัวเก่าบ่ปู
บอกค่ะปู่
บ่เรียกนิมิตนะ
บ่ได้
ค่ะ
ครับ ครับผม
เรียกนิมิตนะ
นิมิตปปู
แม่น
งวดนี้นิมิตนะปูเนาะ
นิมิตว่าเอาของมาให้
ครับ
อืม
ครับ นิมิตไปจังไหนกับปู
นิมิตว่าก็เอ็มราที่มาถวาย
โอ้ ครับ
วันนี้
ญาติโยมเอาเอ็มลอยมาถวายบ่ปู
แม่นวันนี้วันที่
เมื่อในวันที่
สิบหกเนาะ
สิบหกค่ะ
สิบหกกรกฎาคมครับงวดวันที่สิบหกครับปู ครับ ครับ โอ้ งวดนี้ปูนิมิตเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับ นิมิตฝันเนาะปู ครับ ครับปูอืม ตัวยังไงเลขกระไดปู เขียนไต่ลงไปกระไดครับผม
นิมิตฟันหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
โอ้
ครับปู
ปูเขียนเปลี่ยนเป็นปากกาแดงเขียนให้แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะค่ะปู
นั่นนะ อันเรียก เรียกที่มักเรียกที่ชอบได้
ครับปู
ค่ะปู
ตัวที่ชอบเนาะปูเนาะ
ที่ชอบ
ครับ ครับ ครับปู
อืม
ครับโอ้ ครับผม
นี่ทำนี่ทั้งหมดก็ได้
ครับ นิมิตฝันนี่นิมิตฝันนี่หนึ่งหาศูนย์
ก็แล้วก็เอ็มร้อยมาถวายให้
ครับเอาลอยมาถวาย
เอ็มร้อยหาที่มาถวาย
ครับปูอืม
ค่ะ
แต่ว่าเลขที่ปูชอบมวนนี่มีหนึ่งแปดสองแปด
สองแปด มาในสามตัว
ครับเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดน้องปู
เก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปด แม่น
ครับ โอ้ ครับ เอาเลยปูและสองโตว
ก็ตัดเอาก็ได้
ตัดเอาเนาะปูเนาะ
ว่านี่ก็เขากับบอกเราบ่เลขบ่เลขนี่มันนะก็มีแล้วนะ
ครับปู
ค่ะ
ก็เลยบ่ลงบัญชีซื้ออันนี้อันนี้ลงไปแล้ว
ครับปู อืม
คันคันผู้ก็เจ้ามาก็เจ้าก็สิเฮ็ดมาเบิ่งเองดอกศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าสิก็ได้
ครับปู
ค่ะปู
ตัดลงมันมันจะหลายโพด
ครับผม ก็คือถ้าผู้ชอบเลขนิมิตปูหนึ่งหาศูนย์นี่ก็ตัดเอาเนาะปูเนาะ
อืม มันก็มีนี่แต่ว่ามันก็มีเก่าอยู่นี่แต่ว่าแต่ว่าบ่เห็นลงซื่อ
ครับปู
ค่ะปู
ครับ
ปูค่ะตามที่ปูฝันแบบนี้นี่เป็นยังไง
อืม
ถูกบ่ค่ะค่ะฝันว่ามีคนเอามาให้ใคร
มันก็บ่ค่อยได้ มันก็บ่ค่อยได้ฝันปานใดเด้
บ่ค่อยฝัน
น้อย
อ๋อ
น้อย
น้อยน้อยจะฝันจังว่า
หน่อยที่สิฝันเนาะค่ะ
น้อยจะฝัน
ๆครับ อืม
นี่เลขเฮ็ดได้เลขเลขเฮ็ดเอา
ครับ
ค่ะเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ
เออเลขคำนวณเอา
ค่ะ
อืม
ตั้งเลขมันนี่ใช้กันเนี่ยน่ะ
ครับปู แต่ว่าหลักแปดนี่เน้นเล่นบ่ปู
ครับอืม
อืม
เน้นแปดนี่นะ
เน้นแปดครับ ตัวที่ปูชอบก็คือ หนึ่งแปดสองแปดครับสองคู่เท่านั้น
หนึ่งแปดสองแปดอืม ครับ
ครับท่านผู้ชม
ตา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 เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเด็กสามตัวที่เป็นดักลอยซื่อ
ครับปู
ค่ะ
อืม
หลักร้อยก็คือเก้ากับห้าเนาะค่ะ
แม่นคือเก่า
ครับ อืมถ้ามักจะเป็นเก้าสองแปดก็ได้มันบ่ปู
แม่น
หาสองแปดก็ได้เนาะปูเนาะ
เออนี่ใช้กันเนี่ยนี่กัน
อ่า ครับผม นี่ครับแต่ว่าเลขนิมิตฝันปูยำเลยครับ ปูว่า บ่ค่อยได้ฝันเลยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับโดนๆครับ
ฟันต่อบางหันล่ะ เขาเอ็มร้อยมาถวายเอ็มร้อยที่มาถวายให้พ่อมาถวาย
อืม ครับปู อืม หนึ่งหาศูนย์ครับ
หนึ่งห้าตัวนี้ว่าเอ็มเอ็มร้อยที่ปนะ
ครับปู
ปฏิง่ายเลยนะ
ครับ <laughs>
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าชอบเลขนิมิตก็ตัดเอาเนาะปูเนาะหาศูนย์หนึ่งหา
เอ็มร้อยห้าสิ แม่น
ครับปูว่าครับท่านผู้ชมครับ อืม ครับแต่ว่าเลขที่ปูชอบงวดนี้ก็คือ หนึ่งแปดสองแปดครับสามโตสามโตเก้าหนึ่งแปดหาหนึ่งแปดนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ คืองวดนี้บ่มีศูนย์มีศูนย์เนาะปูเนาะหาศูนย์
ก็มีเก่าศูนย์เก่า
หาศูนย์ครับอ่า ชุดหาศูนย์
มันก็เรียนศูนย์หาหาศูนย์คือเก่าตัดกันหาหนึ่งหนึ่งหานี่แหละคนนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะปู่
หาศูนย์หา
เออ
หาศูนย์ศูนย์หาหาหนึ่งหนึ่งหาครับปูว่า
แม่นคือเก่านี่ล่ะ
ครับผม
ก็เป็นเลขบ่หลายตัวเนาะค่ะปู่
อืม ครับ
ก็เลขแค่สองตัวเนาะค่ะ
อันนี้อันนี้มันก็ตัวเดียวกันก็สองตัวหนึ่งแปดกับสองแปดมันบอก
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
อันนี้อันนี้ก็เป็นเลขสามตัวซื้อเนี่ยกับปัญหาซื้อเนี่ยแต่ก็ซื้ออันนึงมันก็มีเลขสามสามหางกับตัวนี้หาศูนย์นี่
ครับปู
ค่ะ
ครับ
คันแล้วแล้วหักแล้วมันไรมันก็จะมันก็จะเป็นเลขสามสี่หางเอง
อืม ครับปู
แม่นค่ะปู่
สามสามสี่หางนั่น
อืม
ค่ะ
ครับ งวดนี้ก็ชอบเนาะปูเนาะ
นี่นี่ละ อืมตรงนี้ละ
งวดนี้ งวดนี้แล้วเนาะปูเนาะ
ว่านี่ต้องต่ำ
ต้องตำแล้วปูว่า
อืม ต้องตึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเฮงเงินนี่นะ
<laughs> ต้องเฮงนะปูเนาะ
ค่ะปู่
เออ
ครับแต่ว่าสองแปดในปูสองแปดนี่กะ รู้สึกว่า เป็นเลข จะดังอยู่เนาะปูวันนี้
กระจักแล้วกับบุรุษกันนะอยู่นี่บ่ได้ไปใช้ได้ผมก็ได้ <laughs> อยู่นี่บ่ได้ไปใช้โอ้ย
ค่ะ
<laughs> ครับ
มันได้น้ำใดมาอังทีเด้
อืม ครับปู
ค่ะแต่มันเป็นเลขคำนวณของปู่เนาะค่ะ
เออ ได้มาทีแท้งจะไหนแล้วแต่มันก็แท้งมาเรียกกันเนี่ยบ่เรียกนิมิตเนี่ยตัวนี้นะ
เออ ครับ ครับปู อืม มาแท้เนาะปูว่าเนาะครับเนาะครับมัน
คำนี้มันก็มีอยู่สามหางกับหนึ่งแปดสองแปดกับห้าศูนย์ศูนย์ห้ากันเนาะ
ครับแมนปู
กับห้าหนึ่งหนึ่งห้าท่านต้องกลับกันก็ได้
ครับ ครับปู ถ้าตัดเลนก็คือมีสี่คูเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับหนึ่งหาหาหนึ่ง
ใครตัดที่ก็เอา เอาหาศูนย์กับหาหนึ่งก็ได้ทำนี่ก็ได้ตัดสามตัวนี่
ครับปู
ค่ะปู่
อ่า
หาศูนย์กับหาหนึ่งที่ก็ได้
ครับอืม
แต่ว่าขันมักปูมักตัวใดหลายกว่าค่ะ ชอบ
มาก
เอาแห้ง
มักหนึ่งมักหนึ่งแปด
โอ้หนึ่งแปดเนาะค่ะ
หนึ่งแปด
แม่น
โอ้ครับ
เน้นที่หนึ่งแปด
นี่ได้ผมเฮ็ดเก้าหนึ่งแปดหาหนึ่งแปดนี่เลย
อ่าเห็นบ่สามตัวปูเน้นที่หนึ่งแปด
ค่ะปู
สองตัวหนึ่งแปดนี่นะ
ตำตึงแท้เนาะปูเนาะ
ครับ
นี่นะหนึ่งแปด
ค่ะ
อืม
นี่ นี่สามตัว
ครับผมอืม ครับปูยำ
ถ้า ถ้าถ้าสามตัวเนี่ยมักจะมักตัวนี้
ครับปู
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดนะปูเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ถ้าสามตัว
อืม
เก้าหนึ่งแปด
อืม
ครับ นี่ครับ ครับปูกะว่าตัวที่ปู ครับมั่นใจตัวที่ปูชอบแล้วครับท่านผู้ชมเก้าหนึ่งแปดกับหนึ่งแปดครับ ว่าหลายตัวครับพี่น้องครับแต่ว่างวดนี้ปูนิมิตฝันเลยครับผม นิมิตฝันนี่ครับมีญาติโยมเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาถวายปูกะ
เยี่ยมลอยเยี่ยมลอย
ให้ตรงโตเลยครับหนึ่งห้าศูนย์ แล้วปู <laughs> ครับกับตัดสองโตกันหนึ่งหาหาหนึ่งหาศูนย์ศูนย์หาครับปูวาครับแต่ว่า
แม่น
ปูย่ำ ตัวที่ปูชอบเลยครับผมนี่ครับปู ขีดให้เน้นๆนะครับเนาะ หนึ่งแปดตัวเดียว
เลขเลขเลขหนึ่งแปดกับสองแปดนี่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นไปได้นี่หนึ่งแปดบ่ต้องกลับเลยอ่ะ
หนึ่งแปดตรงๆ
ค่ะ
อืมบ่ต้องกลับเลย
ครับปู โอ้
มาตรงๆเลยเนาะค่ะปู่
คันถามมาถามมาตรงนี้หนึ่งแปดตรงเลย
ครับปู
ถ้าไปให้เป็นยากกันนะ
อืม ครับผม
ค่ะ
อืม
ถ้าเก๋มันเก่าหนึ่งแปดหาหนึ่งแปดเด้สามตัว
ครับปู อืมเก้าหนึ่งแปดหาหนึ่งแปดนะปูเนาะ
หนึ่งหนึ่งหลักสิบ
หนึ่งหลักสิบ
อืม
ครับ อืม นี่ครับ ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ปูนะครับเนาะเน้นต่องวดแหละครับผมครับนิมิตฝันครับปูนิมิตนิมิตฝันครับ อ่างวดสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับหนึ่งห้าศูนย์หางเดียวครับ ปูว่าตัดเอาน้ำเด้อครับหนึ่งห้าห้าศูนย์ครับปูฟันครับตัวที่ปูชอบ หนึ่งแปดตรงตรงๆปูว่าครับสามตัวเก้าหนึ่งแปดครับตัวที่ปูขีดให้ได้ครับท่านผู้ชมครับเน้นตรงๆครับ ตัวร่องปูคือสองแปด ครับถ้าชอบ สองแปดปูว่าเอาเก้ามาใส่กับหาครับเก้าสองแปดหาสองแปด ครับแต่ว่าปูยำปูเน้นที่หนึ่งแปดครับเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปด ครับเอาครับตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ